Sky, what do you want to eat today? วันนี้จะกินอะไรดีครับ Noodle กินก๋วยเตี๋ยวไหม Do you want to eat noodle? สกายจะกินก๋วยเตี๋ยวไหมครับ อ๋อ Noodle ก๋วยเตี๋ยวแหละ เดี๋ยวแม่ซื้อให้กิน โอเค โอเค สกาย Is it delicious? อร่อยไหมครับ Be careful, it's hot. ระวังร้อนนะครับ ครับ Eat slowly, the food can get stuck in your throat. ค่อยๆกินระวังติดคอ พูดจะไม่ทันขาดคำติดคอละ Do you want some water? เอาน้ำไหมครับ โอเค That's good. ดีมาก